เมื่อวานนี้เขาเขาตาม track เครื่องบินกันอีกแล้ว
เอาเราขนาดนั้นเลยฮะ
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว Flightradar ทำงานอีกแล้ว
ของใคร
ของทางด้านของรูเบน อโมริม
อ่า
เขามีภาพขึ้นเครื่องบินเจ็ตส่วนตัว
อ่ะฮะ
เดินทางมาเสียงว่า landing ที่ลอนดอน
แล้ว
แล้วทางแล้วแล้วก็มีข่าวออกมาจากทางเดวิดออนสตีนซึ่งก็
โอ้โห
เป็น tier แบบ top tier
The Athletic กุนซือเวสต์แฮมหรือลิเวอร์พูลกันแน่อ่า
อ่าอ่ามาต่อมาต่อ
รูเบน อโมริม
มาต่อทีนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าทีเนี้ยประเด็นคือไอ้เครื่อง
เอาเรื่องนี้เลยแล้วกัน
land ลอนดอนนะไม่เท่าไหร่แต่ประเด็นมันอยู่ที่ออนสตีนเนี่ยออกมา
ครับ
พูดประมาณว่าดูเหมือนตอนนี้สถานการณ์ของอโมริมกับลิเวอร์พูลเนี่ย unlikely ก็คืออาจจะแบบ คือโอเคใช่ทาบทามสนใจ แต่เหมือนจะไม่ใช่ เขาเรียกอะไร first choice อ่ะ
ไม่ได้เป็นตัวเต็ง
ไม่ได้เป็นตัวเต็ง อ้าว วงแตก
ว้าว
วงแตกเลยค่ะ
อ๋อฮอ
วงแฟนลิเวอร์พูลแตกตื่นเลยว่า อ้าว เอายังไงล่ะพี่ เขาบอกว่าโอโมริอโมริมเนี่ยที่เดินทางไปลอนดอนเนี่ยน่าจะไปคุยกับเวสต์แฮม
โห
เพราะว่าเวสต์แฮมเองก็ต้องการหาตัวแทนของเดวิดมอยส์ที่จะหมดสัญญากัน
โห
ทีนี้ก็ก็
เอา choice ใหญ่เลยเว้ย
เออ นี่อันนี้อันนี้คือเอ่อภาพที่ที่สื่อ
นี่อ่ะ ลงเจ็ต
เขาลงมาอ่ะเนี่ยว่าให้เห็น
อ
นะคะ track ถึงขั้นว่าจะไปลงที่ไหนอะไรยังไง
ืม อ่าฮะ
นะ แต่ประเด็นก็คืออย่างนี้ คือคือคือถ้าไม่มีออนสตีนนะ นี่เราก็จะบอกว่าลอนดอนน่ะ
อือฮะ
จริงๆสโมสรพรีเมียร์ลีกหลายสโมสรเขาก็มีออฟฟิศอยู่ตรงเมืองหลวง <laughs> เรื่องของอะ
อ่าก็คือไม่ต้องมาภาคเหนือ
ใช่
มี headquarter ที่เมืองหลวงนี่แหละ
ลิเวอร์พูลก็มีลิเวอร์พูลก็มี
อ่า
ลิก็ลิเวอร์พูลก็มี แต่ทีเนี้ย
ครับ
เอ่อ ก็ก็ถ้าจะมองว่าอโมริมคุยได้กับทั้งลิเวอร์พูลและเวสต์แฮมก็เป็นไปได้ อืม
อืม
แต่นี่เป็นน่าจะเป็นอันนี้สื่อสื่อ อันนี้เป็นนักข่าวที่เขาทวีตนะคะเขาบอกว่า
ครับ เขาบอกว่าก็คุยทั้งสองทีม
เขาคุยทั้งสองทีม
อ่าทั้งหงแดงแล้วก็ทางฝั่งเวสต์แฮม
แต่อาจจะไม่ positive ไม่ไม่ไม่ positive กับทีมไหนอะเนี่ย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  the meeting was was not positive ก็คือไม่ได้เป็นไปในทางบวกมากนะ
positive แล้วฮะ อ๋อถ้าพูดอย่างนี้น่าจะเป็นทั้งสองสโมสรเลยมั้ง
อืม
โอ้โหแต่ว่าถ้าให้วิเคราะห์นะเวสต์แฮมนี่เล่น choice ใหญ่นะ
อืม ใช่
จะไต่ยุโรปนะถ้าเป็นเป็นแบบนี้เพราะว่าเดวิดมอยซีซั่นก่อนเนี่ยก็แชมป์คอนเฟอเรนซ์นะครับปีนี้อ่ะ
ค่ะ
มาล่วงยูโรป้าด้วยความโอ้โหเจอเลเวอร์คูเซ่น
อ่า ใช่ใช่ แล้วสัญญาเขาก็จะหมดแล้วด้วยไง
แต่บอลลีกไม่ดี
อืม ประเด็นก็คืออ่ะทีนี้ถ้าไม่ใช่อโมริม แล้วใครล่ะ
อ่า
<laughs> แล้วใครล่ะ บอกเลยนะคะว่า ตอนนี้สื่อก็ไม่รู้ คือถ้าคุณยังจำได้นะ ทีมงานของไมเคิลเอ็ดเวิร์ดเนี่ย เป็นทีมงานที่ทำงานเงียบๆ
อือฮึ
อะไรที่เป็นข่าวลงเล้งลงเล้งอะไรอย่างเงี้ย ถ้าถ้าจำได้นะ ตอน สอง ปีช่วงที่เอ็ดเวิร์ดไม่อยู่ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งค่ะแต่ช่วงที่ไมเคิลเอ็ดเวิร์ดอยู่เนี่ย
ครับ
ข่าวที่ออกมาจะเอาคนนั้น
อืม
คนนี้คนนั้น มันมักจะไม่ได้
อ่ะฮะ
มันมักจะไม่ใช่
แต่ถ้าคนที่เงียบๆเปิดตัว
ที่อยู่ดีๆเงียบๆแล้วเปิดมา ปึ้งเลยอย่างเงี้ย ถ้าเกิดเอาคือ ก็เขาชอบทำงานแบบนี้
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้สื่อก็เดา
อือฮึ
บริษัทรับพนันถูกกฎหมายก็เดา แต่มันดันมีชื่อหนึ่ง ซึ่งเมื่อกี้ก่อนเข้ารายการเราคุยกันปั๊บบอกว่าถ้าเป็นคนนี้จริงเนี่ย เฮ้ย
ไซโยนาระ
ซโยนาระ goodbye เลยนะ นั่นก็คือ
เลเน่สล็อต
เออเลเน่สล็อตซึ่งเขาก็เขาก็ไปคว้าแชมป์ ดัชลีกมาใช่ไหม
อ่ะฮะ
แต่ป๊อปวิเคราะห์หน่อยสิวิเคราะห์หน่อย ทำไมถึงมองว่าโอ้โหถ้าเป็นคนนี้แล้วซโยนาระเลย
โห
ถ้าจะมาคุมลิเวอร์พูลนะคะ เพราะตอนนี้เต็งหนึ่งคืออโมริม
อ่ะฮะ
ตามบริษัทรับพนันถูกกฎหมายถูกป่ะ แต่เต็งสองเนี่ยกลายเป็นชื่อของ คนนี้ขึ้นมา คุณมิสเตอร์สล็อตเนี่ย <laughs> ช่วยวิเคราะห์ให้ชื่นใจหน่อยสิ
โอ้โห คือคือตอนเนี้ยฮะเอ่อ พูดไปก็เดี๋ยวหาว่าบูลลี่ดัชลีกคืออย่างนี้ครับกุนซือในดัชลีกเนี่ยณตอนเนี้ย
อืม
เทนฮากนี่คืออยู่รุ่นการที่สองนะครับ
ค่ะ
ยังจะไม่รอดเลยนะฮะทั้งที่จริงๆแล้วเขานับผลงานนี่คือไปเติบโตในแชมเปี้ยนส์ลีก
อืม
เข้าถึงรอบรองชนะเลิศนะครับทีนี้เลนนี่สล็อตเนี่ย เป็นยุคที่ต่อจากเทนฮาก ที่เอเรดิวิซีลีก
ค่ะ
มีผลงานมา ประมาณ
อาเน่อาเน่
เอ่อประมาณซีซั่นครึ่งนี่แหละ
อืม
ซึ่งมันเร็วมากเลยกับการที่กระโดดจาก ลีกฮอลแลนด์ ไปลีกอังกฤษนะจริงๆมันควรจะสลับขั้วกันนะครับถ้าเราพูดกันแบบตามเนื้อผ้านะ สล็อตเนี่ยควรจะต้องไปคุมเวสต์แฮม
อืม
และอโมริมเนี่ย
มาคุมลิเวอร์พูล
อโมริมกับลิเวอร์พูลจริงๆยังห่างเลยด้วยซ้ำ
อืม
คือคนที่จะรับงานต่อจากคล็อปเนี่ยเก้าปีของคล็อปใช่ป่ะ อาร์เซนเวนเกอร์กี่ปีสิบหกใช่ป่ะ
อืม
เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันยี่สิบเจ็ดคนที่มาต่อทั้งเดวิดมอย อาร์เซนอลในอูไนเอเมรี่นะ
อืม
ก็ไม่รอดนะครับ
ค่ะ
และจะเป็นไอเน่สล็อตเนี่ยโอ้โห
คือ อื้อหือคืออันเนี้ยเอาจริงๆนะ
ตาย
<laughs> คือ เดายากมากค่ะ บอกเลยไม่มีใครรู้
ผมใช้คำนี้ดีกว่าเป็น choice ที่ เหลือเชื่อเลยอ่ะ
แต่ทีนี้อ่ะอันดับสามอันดับสามมองอันดับสามก็คือเดซาบี้
โอ้โห
ซึ่งอันเนี้ย
แซบบี้
เจมี่คาราเกอร์เขาบอกว่าเขามองว่าน่าจะเป็นเดซาบี้ที่มาคุมทีมแทน
อือฮึ
แต่บอกเลยว่าเจมี่คาราเกอร์เอาจริงๆเนี่ยหลังๆเนี่ยก็ไม่ได้มีinsight อะไรกับสโมสรแล้วนะพอเขาไปทำงานเป็นแบบ
โอ้โหสโมสรไม่บอกหรอกคาแรคเตอร์ออกทีวีทุกวันขนาดนั้น
ชาโอ้โห แล้วบอกเลยว่าคาราเกอร์รู้ว่าฮีโร่ก็รู้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยโอเคในความเป็นตำนานสโมสรอะไรก็ว่าไป
เออจริง อือฮึ
แต่พอเขาไปทำงานสื่อแล้วเนี่ย ก็ถามว่าอุ้ยถ้าคาราเกอร์บอกว่าน่าจะเป็นเดซาบี้ก็คงเป็นเดซาบี้แหละไม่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 สามารถฟันธงได้
ไม่ใช่เลย ไม่ใช่เลย
ไม่สามารถแล้วอย่างที่ถ้าใคร ตามงานไมเคิลเอ็ดเวิร์ดอย่างที่นาบอกอ่ะ
ครับ
ก็คือเขาจะทำงานเงียบๆไม่ปล่อยข่าว
อือฮึ
ไม่ปล่อยให้ใครรู้เอจงเอเจนต์อะไรเนี่ย น้อยมากที่จะ แบบอยู่ดีๆ ก็จะเปิดตัวมาเลยแล้วก็เอ๊ะเอาใครมาเอาใครมาเอออะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ถามว่าไมเคิลเอ็ดเวิร์ดเป็นส่วนหนึ่งส่วนสำคัญในการสรรหาผู้จัดการทีมคนใหม่ไหม
ครับ
ก็ต้องบอกว่าเป็นส่วนหนึ่ง เพราะว่า เอฟ เอส จี ก็จ้างเขากลับมาเพื่อมอบความไว้วางใจนี้ให้แหละ
เพื่อการนี้ อ่า
มันเลยกลายเป็นไม่ใช่แค่เป็นสปอร์ตดูเรื่องเป็นแบบ sport director sporting director ละ
ครับ
มันดูเป็น ซี อี โอ of Football คือดูภาพรวมทั้งหมด ทีนี้ ก็ที่จะสรุปก็คือ เราอย่าเพิ่งเดาไปค่ะ
เมื่อกี้คุยกันก่อน
แต่ตอนนี้มันคดีพลิกนิดนึง เพราะว่าออนสตีนดันเป็นนักข่าว tier โถ
อ่า
top tier ไง
โอ้โห เมื่อกี้ก็คุยกันผมว่าไม่น่าพลาดนะถ้าเขามองว่าเวสต์แฮมเนี่ยแต่ว่าอาจจะต้องรออีกสัก
อืม คือใช่ไหม
สักสองคน
อันนี้คิดนะว่าออนสตีนเนี่ยถ้าจะได้ข่าวน่าจะได้ข่าวจากทางเวสต์แฮม ว่าเวสต์แฮมสนใจ
ก็มีสิทธิ์ อ่ะฮะ
แล้วก็เรียกมาคุย นะวะ make a move แบบ
ถ้าฝั่งลิเวอร์พูลก็ต้องรอเจมส์พีเอสเปล่าแล้วก็ซื้อขายก็ต้องรอโรมาโน่ถ้าเราพูดกันตามตรง
ก็จริงเออแต่โรมาโน่ยอมใจเขาไม่รู้พี่เขาไปยอมจากไหนถ้าโรมาโน่พูดเนี่ยส่วนใหญ่แบบ
เอา จ้างดิ รับเอเชียเขายังรับตังค์เลย
เออ ใช่ใช่
ถ้าเราอยากจะ phone in อะไรเนี่ย
จริง เอางี้ถามคุณผู้ชมสมมุติกรณี
เขา allow the world
choice ถ้าไม่มีอโมริมนะตัดอโมริมออกนะทำไมมันตัดออกทีละ
อ่ะฮะ
choice ก่อนอันนี้ก็เป็นชาเบียลอนโซ
อโมริมอย่าเพิ่งไปตัดเลยมั้ง
อ่ะยังไม่ตัดหรอกยังไม่ตัดยังยังมีความเป็นไปได้ก็บอกแค่ว่าลิเวอร์พูลก็มีออฟฟิศอยู่ที่ลอนดอน
เออ
มันมีหลายสโมสรที่มีออฟฟิศอยู่ในลอนดอนค่ะเพราะฉะนั้นเขาไปลงที่นั่นเอเจนต์เขาบอกเลยนะนักข่าวก็พยายามถามเออไม่คุยอะไรไม่พูด
อือฮึ
ก็ตามธรรมดาเป็นมารยาทแต่ ตอนนี้มีดันมีชื่อมูรินโญ่มาด้วยหลังจากที่
อโมริโญ่แกว่างงานไง
อ่ามูรินโญ่ไปดูเกมเจอฟูแลมใช่ไหม
ฟูแลม
เนี่ยก็ก็ ถามคุณผู้ชมดีกว่าที่เป็นแฟนลิเวอร์พูลหรือเป็นแฟนทีมอื่นก็ได้นะ ใน choice ที่เลือกได้ตอนนี้ที่มันมี list มาในบรรดาบริษัทรับพนันถูกกฎหมายที่เขาเปิดมาเนี่ยอโมริมเดซาบี้
เลเดสล็อตอ่า
สล็อต มูรินโญ่
อ่า
เหลือกันอยู่แค่เนี้ย
มีคนหนึ่งไงแฟนลิเวอร์พูลเขาบอกว่าอยากได้เจอราร์ด
อ๋อโอ้ใช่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 ก็คือมันมีไปโหวตกัน แฟน แต่นี้รักเจอหลาดนะคะแต่บอกเลยว่า
โอ้โห
ยังไม่อยากได้เจอหลาดตอนนี้
เดี๋ยวก่อนคือโหวตยังไงฮะงง
คือเหมือนเขาไม่เปิดโหวตเดี๋ยวนี้มันใครก็เปิดโพลได้เราก็เปิดได้อย่างเงี้ย
อ่าโอเคโอเคอ่าอ่าอ่า
นึกออกไหมคือแฟนแฟนลิเวอร์พูลออกแนวรำคาญแหละเชื่อป่ะ มันแบบเอาไอ้โน่นไอ้นี่ไอ้นั่นเอาเจอหลาดไปเลย
อ่า
อย่างนั้นจบจบรู้เรื่องก็มีประสบการณ์คุมทีมอยู่เผื่อแบบจะมาจุดติด จะมาแบบเนอะป่ะไปคุมทีมในซาอุมันอาจจะแบบยากลำบากสำหรับเขางั้นไหนๆก็ไหนๆมาเลยจะไปมองคนโน้นคนนี้ทำไมแฟนลิเวอร์พูลเนี่ยอยาก
อืม ครับ เออ
อยากให้เจอหลาดนะคะกลับมาคุมทีมเปอร์เซ็นต์สูงเชียว
ครับ
ก็ ก็ถาม
สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
ใช่ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อยากให้เป็นเอ่อเจอหลาดนะคะจากผู้ร่วมโหวตเนี่ย สองพันสามร้อยหก ราย อันดับสองก็ชาบีอลอนโซแม้จะปฏิเสธรับงานไปแล้วนะก็ยังอุตส่าห์มีคะแนนโหวตตามมาที่
ครับ
สิบแปดเปอร์เซ็นต์
ครับ
ตามมาด้วยซีดาน แปดเปอร์เซ็นต์ อันนี้เอาฮาละพอตเตอร์ หกเปอร์เซ็นต์
อืม
แล้วก็มีเดซบี้กับอังเก้เท่ากันที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่รูเบนโอโมริมกับนาเกลมันเนี่ย สี่เปอร์เซ็นต์ เองนะ